สวัสดี สวัสดีครับผม คันนี้เดิมทีนั้นนะครับ เป็นชุดโปรโมชั่น สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ชุดในชุดนั้นก็ถือว่าเสียงดีมากอยู่แล้วนะครับ ถือว่าดีอยู่ในเกณฑ์ดีมากอยู่แล้วนะครับ ในชุด สี่หมื่นห้าพัน บาท แต่วันนี้ลูกค้ามีงบประมาณ อ่ามาให้อีกนะครับ ว่าเอ๊ะจะทำอะไรได้อีกกับเครื่องเสียงชุดนี้นะครับ อยากที่จะเติมอีกเติมอะไรได้บ้างนะครับ ในชุด สี่พันห้าร้อย นะครับ ก็ลูกค้าก็มาเปลี่ยนเป็น Power Amp EXAD นะครับ ฟรีนะครับ เป็นของ EXAD แล้วก็อ่า Power Amp ขับซับนะครับ เป็นของ EXAD นะครับ สามพันจุดหนึ่ง นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือในเรื่องของเสียงเบสเนี่ย ได้มากกว่าเดิมเนี่ย ประมาณ สอง เท่าตัวได้ครับ สอง เท่าตัวได้เลยครับ ในเรื่องของเสียงเบสเนี่ยครับ จากเดิมที่ยืนข้างรถออกไปเนี่ยครับ รู้สึกว่าดังอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยครับ ยืนข้างรถออกไปสัก ห้าเมตรสิบเมตรเนี่ยครับ รู้สึกว่าขากางเกงเนี่ยกระพือเลยครับ เสียงเนี่ยสั่นตามจังหวะของตัวโน้ตของตัวเสียงเบสเลยครับ โอ้ยสะใจจริงๆใน Power Amp ตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่ใช้ซับ สิบสอง นิ้ว EXAD แล้วใช้ Power Amp หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง นะครับ อยากที่จะได้เสียงเบสมาจากเดิมเนี่ยให้เยอะกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเนี่ย แนะนำนะครับ มาอัพเป็น สามพันจุดหนึ่ง ได้นะครับ ในอนาคต สายฟงสายไฟไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แค่เปลี่ยนตัว power ให้มีพลังขับที่เยอะขึ้นนะครับ power amp ตัวเล็กกว่าเดิมนะครับ เพียงแค่ฝ่ามือเดียว ลูกค้าเก่ามีราคาพิเศษนะครับ สามารถเทิร์นสินค้าตัวเดิมได้นะครับ ไม่ขาดทุนนะครับ เป็นการต่อยอดให้เสียงเราดีขึ้นไปกว่าเดิมนะครับ การเล่นเครื่องเสียงแบบนี้ มันก็จะสนุกในทุกสเต็ปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันนะครับ เปิดริมถนนนะครับ ใน volume ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ฟังนะครับ
ทุ่งนาแห่งนี้เมื่อก่อนเคยมีตัวเจ้า ใส่ต้นสะเดา พี่เคยหยอกเจ้า เจ้าเล่น เคยกอดเคยหอม ดมดมทุกเช้าและเย็น เจ้าคงเบื่อเหม็น นาไรผู้ชายใจซื่อ จะเอาใบตองคอยรองน้ำตา ของน้องชบา ถ้าเจ้ากลับมาเสียชื่อ พี่ห่วงงามคำจะช้ำด้วยความดึงดื้อ ส่วนพี่นะหรือ ยังจ้องคอยน้อง ชบา
เห็นกระจกหน้าร้านสั่นไหมครับ แรงมากครับ
ขอโทษน้องด้วยคนสวยอย่าเรียกลุงได้ไหม คำมันแสลงใจ ฟังแล้วมันไม่สบายหู เรียกชื่อหรือเฮียฟังแล้วไม่เพลียใจแม่หนูถ้าเรียกลุงแล้วหนูใจหดหูมองดูอะไรใจมืดมัว ขอโทษด้วยคนสวยเลิกเรียกลุงได้ไหม เรียกยูหรือไอ ฟังแล้วจิตใจ สบายหู แต่ว่าให้ดีเรียกว่าที่รักมันถึงจะชัวร์ขอโทษทีแม่ทูลหัวที่หลงรักผัวจนหมดใจ แอบรักแอบปองน้องมาตั้งแต่นมนา
พื้นสะเทือนเลยครับ
แต่กลัวห้องใจเจ้านั้นไม่แหวกมา
พื้นที่เรายืนอยู่กับพื้นเนี่ยครับ พื้นปูนแน่นๆเนี่ยรู้สึกเลยครับว่ามันสะเทือนไปตามเสียงเบส ลองมาทดลองได้นะครับ เสียงจริงไม่ซื้อไม่ว่านะครับ ลองมาดูกันเลยครับว่า เอ๊ะมันได้อะไรกันแน่นะครับ มัน จริงอย่างที่พูดหรือเปล่า ลองมาลองดูได้นะครับ ลองมาลองดูได้นะครับ รับรองเลยว่าสะใจสุดๆแน่นอนครับ ในรถครอบครัวแบบนี้ ในรถการ ใช้งานในรถ ครอบครัวแบบนี้นะครับ ติดตั้งลำโพงน้อยๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถได้เสียงที่มีพลังเสียงที่ ดุดันมากๆนะครับ ไม่ต้องติดตั้งให้ลำโพงให้เยอะ นะครับ ไม่ต้องติดตั้ง power amp ให้มันเยอะแล้วก็ตัวใหญ่ มันก็จะมาเปลืองพื้นที่เรา เราก็ จะนั่งลำบากนะครับ อันนี้เราเน้นใช้สินค้าเกรดดีๆนะครับ งานติดตั้งดีๆเนี่ยจบกว่านะครับ ไม่ต้องไปพึ่งพาดอกเยอะๆนะครับ ก็จบคลิปนะครับ พอเท่านี้สนใจเครื่องเสียงชั้นนำ นะครับ คุณภาพบวกกับงานติดตั้งคุณภาพ บวกกับการปรับจูนคุณภาพเนี่ยนะครับ เอาให้ Ks Sound ชลบุรีได้อยู่ใน ช้อยในการตัดสินใจของท่านสักหนึ่งล้านนะครับ รับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ